วันนี้นะคะที่พระธาตุนาดูนจังหวัดสาร
สวัสดีครับ FC ทุกคนของศิลปิน 3 ท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเวียงนฤมล คุณมนแคนแก่นคูน และน้องแอ้มชลธิชานะครับ ในคลิปนี้ทางช่องของเราจะรวบรวมภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยทีเดียวนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคาม คนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ด้วยแรงศรัทธาแห่งองค์พระธาตุนาดูนที่มีประชาชนไปทำบุญและไปให้กำลังใจศิลปินเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะวันนี้มีศิลปิน 3 ท่านเลยทีเดียวที่มาเยือนเวทีแห่งนี้ และน้องแอ้มได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกในงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
วันนี้นะคะที่พระธาตุนาดูนจังหวัดสารคามนะคะน่ารักแฮงและกะม่วนแฮงค่ะ ถึงแอมจะเต้นคนเดียวแบบเหงาๆกะบ่เป็นหยังนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนน่ารักแฮงวันนี้น้องแอมก็เจอพี่เวียง พี่มนแคนนะคะพ่อกันแบบพี่มนแคนเจอครั้งที่สองแล้วรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ เป็นการมาสารคามครั้งแรกนะคะ ที่แบบว่าม่วนแฮงค่ะ เต้นผู้เดียวกับม่วนคือกัน ขอบคุณนะคะ มีโอกาสหวังว่าสิได้มาพบพ้อพี่น้องอีกนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่แหละครับคือภาพบรรยากาศทั้งหมดที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม FC ทุกท่านมาให้กำลังใจเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ และ FC ทางบ้านที่คอยเป็นกำลังใจ และงานต่อไปที่น้องแอ้มจะไปก็คือ งานที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยน้องแอ้มนั่งเครื่องแล้วแต่เช้านะครับ
กลับ
มาส่งที่อุบลนี่แหละ
กลับมากับสิเจ้าอย่างเดียวละค่ะบัดนี้ ไปเชียงใหม่ เจ้า <laughs> เจ้า เจ้า
ขอให้น้องแอ้มเดินทางปลอดภัย กลับมาอาจจะมีภาษาเหนือมาฝาก FC พ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มด้วยนะครับ ในเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ FC ทางบ้านคอยดูในไลฟ์สดนะครับ สวัสดีครับ